โอ้ถ้าใครเห็นโซเชียลคือตั้งแต่สัปดาห์ก่อน
มันดังมากเลยนะเรื่องนี้อ่ะ
คือดังตั้งแต่ไปติดสะพานนะ
เออ
คะส่วนหัวของรูปปั้นเนี่ยไปติดสะพานแล้วคนก็พูดถึงเขาไม่เคยเห็นกันมาก่อนนะครับหลายคนไม่เคยเห็นก็เลยไปหาคำตอบแล้วก็ไปเห็นว่ามันมีเนี่ยนะถ้าบูชาจะสมหวังโดยเฉพาะเรื่องของการค้าขายอะไรแบบนี้นะคะ
อืม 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 อืมอืมอืม
ตอนนี้เนี่ยประชาชนเนี่ยเขาก็ไป บูชาไปไหว้กันเยอะเลยนะคุณแม่ทีนี้หลังจากเกิดเป็นกระแสเรื่องของครูกายแก้วแล้วก็มีเรื่องนี้เกิดขึ้นนะคะออกมาบอกว่าเนี่ยถ้าใครอยากจะสมหวังต้องบูชายัญด้วยสุนัขแล้วก็แมว
อืม ค่ะ เออนั่นแหละมันมีอันนี้ขึ้นมานี่แหละน่ากลัว
โอ้โห กลุ่มคนรักสัตว์นะคะมันจริงเหรอ
ไม่ไหวไม่ไหวจะ ไม่ไหวจะเคลียร์เลยเออ
ไม่ไหวแล้วเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงออกมาให้ข้อมูลกันแบบนี้คือเป็นกลุ่มหนึ่งออกมาปั่นเขาใช้ว่าเป็นกลุ่มปั่นนะคะข้อมูลแบบนี้แล้วก็ล่าสุดเนี่ยทางด้านของทายาทนะคะผู้ก่อตั้งเทวาลัยพระพิฆเนศบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีก็
อืม อ๋อ
ออกมาให้ข้อมูลนะคะคุณณัฐวุฒิรัตนสุขอายุ 42 ปีบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์สุชาติรัตนสุขเป็นต้นสายของการบูชาครูกายแก้วนะคะเคยเตือนเอาไว้ว่าห้ามไม่ให้มีการเอาของสดไปไหว้ แต่ให้ใช้เป็นผลไม้ดอกไม้ขนมหวานทองคำเท่านั้นพอเพราะว่าถ้าหากว่ามีการต้องเบียดเบียนชีวิตใครเนี่ยโดยเพื่อที่จะให้ได้พรพรหนึ่งเนี่ยนะคะมันก็ถือว่าเป็นการสร้างกรรมตั้งแต่ก่อนจะเริ่มขอพรแล้วฉะนั้นเนี่ย
อืม อืมถูก
ไม่เป็นไปไม่ได้นะคะแล้วก็ยืนยันว่าไม่มีการจะต้องไปเอาชีวิตของหมาหรือแมวมาบูชายัญอะไรแบบนี้นะคะก็ยังพูดถึงกระแสโจมตีครูกายแก้วนะคะที่บางคนบอกว่าไม่มีในประวัติศาสตร์หรือว่าเป็นตัวเวตาลนะคะอันนี้เนี่ยตนขอเรียนว่าเรื่องบางสิ่งบางอย่างต้องลองเปิดใจดูก่อนตนไม่ขอก้าวล่วงครูบาอาจารย์ของใครเพราะแต่ละคนก็มีความเชื่อของตน
อืม อืม
นะคะก็ย่อมมีครูบาอาจารย์ที่ตนเองเคารพอยู่แล้วนะคะฉะนั้นก็ไม่
อืม
อยากตอบโต้อะไรนะคะ
อืม